โรคต้อกระจกนะคะ เกิดจากความเสื่อมของเลนตานะคะ จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติของคนเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มต้อกระจกเราก็เลยพบเจอในช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่นะคะ การสังเกตอาการของต้อกระจกง่ายๆ อย่างเช่น อาการจะมีอาการตาพร่ามัว เห็นภาพเบลอมัวนะคะ บางคนเห็นเป็นภาพซ้อน เห็นภาพหลายภาพในดวงตาเดียว หรือในช่วงตอนกลางคืนจะเห็นแสงไฟเป็นแสงจ้ากระจาย หรือว่าเป็นวงแหวนล้อมรอบนะคะ ความขุ่นของเลนส์ตานี้จะขุ่นลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแว่นตาที่บ่อยขึ้น นี่คืออาการสังเกตง่ายๆนะคะ ปัจจุบันการรักษาทำได้ด้วยวิธีเดียวคือการลอกเปลี่ยนเลนส์โดยการเอาเลนส์ขุ่นที่ติดตัวคนไข้มาออก แล้วก็นำเลนส์เทียมเข้าไปใส่ให้แทน การกลับมามองเห็นของคนไข้ก็จะสว่างขึ้นค่ะ